แล้วกันนะติจีว่าสวัสดีค่
สวัสดี
ครับสวัสดี
ะ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับเจ๊เจ๊คนสวย
โอ้
อ่า
ยดังระเบิด
อืม
ดังคักเนาะเจ
เออ
ดังอยู่
เจว่าคือดังแท้นะ
เลขผีสิงบ่เจ๊
เอ้ยผีสิงแรง <laughs> แรงเขาก็สิมา
แมลงบ่
อืม
อืมจะ
ก็สิมาอีก
รอบสิมาบ่แรง
โอ
จะมาให้มันไปจุดธูปนั่นอยู่
้
เออ
อืม
จุดธูปใส่เฮียนอยู่
อืม
อืม
มันสิบอกฮอดพ่อสอ
เออ
เอ้ยเหรียญท่าเทียหลายคนเนาะออกมาอยู่นี่
อืม <laughs> เจ้าเฮ็ดหยังยายเออฮะ
ยังฮอดพ่อสอบหกสิบหกของสิบ
อืม
โอ้พระเจ้า
เจ็ดของสิบแปด
โอ้ครับ
ก็จะจอดรถว่าจะจอดแล้ว
อืมสิบแปด
จอดเราเนี่ยกินไอ้มันนะ
เจ็ดสิบแปด
อืม
เขาใช่เอาไปกินตั้งแต่แกงหู
เจ็ด
แล้ว
คือผู้จะเอาเลขมาให้แม่นๆนี่
เด็กเป็นละเมียอืม
สิมาในมือสองมือนี่แหละ
จ้ามาเรียกสิมาอีกอยู่สิมาเทศบัดเกิดลูก
อ่า
โอ
ให้ใจเย็นๆว่าแต่
้
มาจัดงานวันเกิดลูกแรก
อืม
ครับ
เลยเอาเมีย
อืม
ไปโจดทูบฝ่ายเจ้าที่เจ้าทางกันมาบอกอีกว่าจังซั่น
ครับ
อ่า
นั่นล่ะ
อ่าโอเคเอ้ยฟอดงามๆแน
นั่น เจได้เห็นเงินเราจักเหรียญเพิ่นน่ะกูเฮ็ดดัง
่
เออ
คือมึงนี่ล่ะ
<laughs>
กูมันดังกูมันดัง
<laughs>
นั่นเห็นว่า
ถูกคน
กูมัน
ว่า
ดัง
ดัง
ทางนั้นมาฟ้อนใส่กันนี่มามา
เออนั่นนั่นมาฟ้อนใส่กันด้วย
มันสิงำกูจะมา
มาฟ้อนกับเจว่าดิ
อย่ามา
อืมสิงำ
มันสิงงำ
งำ
เอาฟ้อนใส่กันมึงดูไผสีดัง
มัน ว่าจะกูเฮ็ดหยังนี่เขากูเทศกูดังกูได้เงินนี่เผื่อเขาเทศมึงพัดดังมึงสิใดมึงใด
ฟ้อนด้วย
ได้หลายแถ
แต่ละช่วงกูเลยบอกคือ
อ่า
บอกคนถือศูนย์สอง
อาจารย์เจออาจารย์
อืม
<laughs> ว่าให้เจว่าให้ยายฟ้อนน้ำตี
นั่นล่ะ ไอ้ฟอดฟอดทำไมยังมาใกล้กูหลายหน้าบ้าคนกันล่ะฟอน
เออ โอ้ย
โอ้ได้แต่หาร่อยแล้ว
เออ
เอออาจารย์เจออาจารย์
เออ
อาจารย์เจออาจารย์มาอาจารย์ไผอาจารย์มั่น
ได้บาดเนี่ย
เออ
อืมนั่น
คนละคณะ
คนละคณะ
เสียงอีสานเขาโลกนั่นคนละคณะนี่ล่ะหมอลำ
คักว่าวันนี้
เออ
อันนี้คณะใหญ่อันนั้นคณะน้อย
เออ
เออ
เนี่ยเขาก็จ้างแพง
เออ งงเลย
เข้าใจไหมอยู่นี่
ยาย
ใหญ่ทองเหรียญงง
งงกัน
งงนะยายเนาะดังว่ายาย
นะคนดัง
ไม่ขอที่บาทแต่
ใครที่หยังคนละคนคนหาไว้ที่บ้านพ่อให้หยัง
โอ้
มา
คน
ขอ
มา
แสดงว่าเป็น
ไม่กว่าสิบบาทว่าเด้ออืม
ว่านกับ
อืม
ขอเราไหม
ไห้แล้วเทสเอาแต่แม่
เออ เอามาฟังเลขเล่ายายยายนั่งลง
มันนาก็สิได้เขาได้ตัวนางโลหัน
เอายายนั่งก่อนยายเออ
นั่งลงนั่งลงฟังเบิ่งเลขเฮาบัดนี้เฮา
ฟังเลขเข้าสิเทสไปนี่เรื่องนั้น
เออ
เออ เอาเอาเว้า
เขาจะออกบอกคนไปนี่เพราะเขาจะแสดงมานี่
เอ
อืม
อ เจว่าเราคนมักมวนนี่พี่น้อง
อืม นักมวนนี่บัดนี้
เออ
คืออาจารย์ดัง ๆ นี่มาจุ่มอยู่ร้านเจว่า
มาหลายถามมาบัดนี้ว่าเด้
เสือครับแม่
ซื้อซะแม่
ถามใช่ไหม
ว่ากันสิซื้ออยู่
เฮ้ยออกวันที่หนึ่งถึงวันที่ไหนสิบหก
เออ ถามผู้ใหญ่ตัวใดงวดนี้ว่าซั่น
ถามมาใช่ไหม
อืม
เจ้าถามแล้วดู
ถามได้ถามใครว่าถามเจ้า เจ้าก็ถามข่อยมาถ่ายแม่เจ้าคือค่อยถามอยู่เขาบอกถามเอ้า
ถามยัง
ถามยัง
คณะใดเจ้านี่เอ้า
เออ ได้ตัวใดเลขอืม
เจ้าก็สัมภาษณ์เขามาถ่ายแม่
เออ
เออถามแล้วแน่ตัวใดเลขตัวใด
ให้เจ้าเป็นสัมภาษณ์มาคอย
ถามเจแน่
อ่า
เออ
เจ้าไปว่าถามข่อยมาจะสอบมันนี่บอกถามมาก็บอกก่อนนึงว่าเป็นแต่นั่นก็งอตั้งเงินเฮา
เออ ถามแม่แล้วสิบอกเลขนั่นได้เร็ว
ให้ท่านงาม
เออ เจอเพื่อนรักนะคะวัน
อ๋อ
เออมา
นี้
ของจะออกไปไปเอา
เจอเพื่อนกัน เออ
เออ
เด้
อืม ค่ะ คือโตเก้าเวินบ่เจบ้านฝันอีกบ่
จ้าเนี่ยเขาตัวเก่าบ้านฝันอีกเรียกมากก่อนจะบอกอีก
อืม มื้อแรกนี่ลูกสาวสิมา
เออลูกสาวสิมาแล้วเขาเอามาให้นะสว่าจะเอามา เอาเงินน้ำพอไปซื้อเค้ก
โอ้
เขาให้
เอาไปใช้เบิร์ดหลังเงินเข้าใจไป
บัดนี้บัดนี้เขาอันนั้นไป
ยั่งเขาจะเอาเขา ฮะฮะ
เขาได้เลขไปเขาว่า
เขา
เลขผีบอกนะ
ได้เขาได้อยู่จะมาบอกมึงว่าได้จริงๆเขาสิบอกอีกฮอดให้มึงรู้ไอ้ตรวจศาสตร์มึงมึงโง่อะไรเดี๋ยวนี้
อืม อืม อืม
มันประเทศอันไหม
<laughs>
มันไปปงค่ายเอาดวงปงเอาดวงแล้วจ้างเขาพันหนึ่งส่งไปให้เขา
เออ จ้า จ้า
ป้าดดวงเจ้าเจ้ามาแต่ใสเงินทองเจ้าไหลมาเทมาทีเดียวเจ้ามาแต่ใส
ไว้
อ
มันไหลมาไหลมาดืวงมันเขาแล้ว
ม
โอ้ยใครตัวหนาเขาว่าแตกหัว
เออไหลมาเทมา
ผีตบหัวข่อย
ไหลมาเทมาดวงกำลังเข้ามามาแต่ใส
อืม
มันบอกให้ฟัง
อืม
เจ้าที่เพิ่นสิให้ฮอดพศสองพัน หกร้อยหกสิบหกหกเจ็ดหกสิบแปดพุ่นล่ะ
โอ้
หลายนางให้เรื่อยๆมาก
เนาะ
อืม
อืม
สามปีแล้วเนาะ
มันสิมาบัดนี้
รอสามปี
มันสิมามันสิมาบาบัดนี้เฮาเฮาต้องไปซื้อหลายๆก่อนค่อยมาบอกคน
มาพี่เร็ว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 มาพี่
มันบ่ซื้อ
อืม
ซื้อไป
กิน
อาหารก็ได้
อืม
บ่อึด
แม่นอยู่
อืม
กิน
นั่นล่ะ
อืม
ซื้อโรงอาหารไปได้ซื้อนี่บ่นั่นดอก
เลขสิอั้นติ
จักจัก
แต่ว่าเลขท่านมา
มันมัน เลขมาเจ้าของบ่ได้เจ้าของบ่ซื้อมันว่าเอามันบ่ได้
เอา
เขาบ่มีเงินซื้อ
ตัวไหนเจ๊
อืม
เขาจะมาให้ได้ก่อน
อืม
ไอ้ได้ก่อนจะไปเอาเงินผู้เฒ่าได้นั่น
อืม
อิหยัง
ยัง
เขาอิหยัง
มานั่งเถียงกันนะครับตอนนี้
มาเถียงกูยังจะออกอันนี้มาเถียงกูอย่างนี้ตอนเดียว
อืม
คุณดารามา
เออเอา
มึงมาเถียงกูอย่างนี้นี่นครจ้านี่
เอานี่นะครับผม
เจ็ดสี่สอง
เจอเพื่อน
เ
เจ็ดที่
เจอเพื่อน
จ็ดห้า
สองละ
ซีนะฮะ
สอง
เออตัวเก้าเนี่ยล่ะเฮาบอก
ยังแต่ว่าเลขผีบอกกันได้มา
เออพี่บอกพันมาพันมาเอาอีก
ต้องกลายเป็นเงินดำ
เจ๋งเจ๋งอืม
คู่นี้
เลขเลขผีบอกนะฮะ
เออ
เออ
โอ
เลข้พี่บอกพันนั่น
ครับ
ปัดหัวข่อยลงใครตัวเขาบ่ตาย
นี่
ไม่หยังล่ะ
ผี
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 ผีเห็นยัง
โอ้
ตบปัดหัวข่อยลงหุ่น
อัดหัวสี
โอ้ยยังเป็นเนาะ
เออ
อืม
อย่าละ
นี่สู่ผีบอกเลขบ่ได้นี่เขาเขาสู่งวดนี่เห็นบ่นี่
เออนี่ผีมาบอก
นี่เขาเขาสู่หวดนี่
อืมเจมันบังเลข
อืม
จ้ะอ๋อเจของเจนี่ล่ะเจบังเลย
เอ อ อันนี้เลขเจ
เออ
นี่เจเรียกเจก็ได้เงินเห็นบอลเห็นบอ
ฟอนซะก่อน
เออ
โซ่เพนว่าให้เฮานี่เห็นบ่
เออแสดงว่าบอกแม่นเด
มันสิเขามาเรื่อยๆ เขาเอาขึ้นมาให้เรียกเขามาเรื่อยๆที่บ้านเขามาหาก็กินกับบักหุ่งอ่ะนะอ๋อเอาบักโม่ให้มึงน่ะ
้ เออโอ้
เออ
สู้ไปลายเงินมาให้กูที่
โอ้
เอาบรรยากาศแบบสดๆ
เท่าเหรียญว่าน
แสดงว่า
นะฮะ
มึงเข้าใจแล้วไปมึงงงอยู่นี่
งง งง
เออ
งง
ขออีกสิบบาท
งง
สิบบาทกูแล้วธุระกูก็สิให้ตัว
เอาไง <laughs>
เข้าใจบ่
โอ้ยบ่พอถือเลยเนาะเลขนี่เนาะ
เออมันมาดันตัวกูเนี่ย
เออ
มันแวบไปเสีย
เออ อันเดียวดังหลาย
บอกสัมภาษณ์กับสัมภาษณ์ว่าเป็นว่าปึกว่าหนาที่หั่นนั่นเขาบอกสัมภาษณ์สิเว้าก็บ่ได้เว้า
อ่ะ เออ นั่น
เอองงงง
ก็มื้อนี้ก็
งง
ยายทองเหรียญงงบ่ทันรู้ว่าเจ้ว่าดังเด้เนาะ
เออ เออ
เออ
โอ้
พวกแกว่ากูดังติ
ไผสิดังกว่ากันยายกับเจ้ว่านี่
รถจอดตั้งแต่โซดผุน
เออ
เออ
เจ้
บ่เห็นกูดังติ
เออ
ช่องอีกสังเวียนก็มาถามเฮากูตัวเศร้ามาหยังถึงว่า
เออ
ก็มาถามกูตัวเล็กดอกสังเวียน
รถรถจอด
เสื้อเวียนมันก็ได้อยู่
รถจอดตั้งแต่พี่จนสุดพุ่นว่าติ
เอามาเจ้า
อืม
มันก็ได้ลูกมันได้
แต่อยากไปเลย
อื มอยากได้เด้ว่าซั่น
เขาซื้อแล้วเขาได้แล้วเขาบอกบอกมึงเฮ้ยสังเวียนมันก็ได้
<laughs> ตัวใดก็เจ๊งวดที่แล้ว
ศูนย์สองน่ะเขา
เออ
ศูนย์สองสองศูนย์
เรียกสิเขาก็มาจังสีนาง
อา
อืม
วันนาเขาจะมาอีกนะ
เขาเฮ็ดจัง
อืม
ปูเขามาสิงเขาเขามาสิงเขามา
ไดก็ โอ
หาสิงเขาล่างเขาเขาจุด้ถูกจดท้องเฮียนโอ้ยแข็งหลายมาซ้ำเตะหูป๊อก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 ตัวนี้ได้หลายเลยนะมันก็ซื้อบอกมาบอกว่าคนก็ซื้อตัวไป
อืม อืม
เขาก็บอกบอกที่เอ็มซีไปเขาก็ดังเขาก็ดังเขาก็ส่งกันมาให้เขาตัว
อืม เออ
โอ
ตัวไปตายอยู่ใส่สัตว์ว่าเขาเบิ่ง
้ ก็คือว่าซื้อ
<laughs>
ยาย
บอกไม่อยู่ใส่เขา
โอ้ย
โอ้
ไม่ก็บ่รู้จักยัง
ย
ตาพัดตุมันตายเขาก็คอยถือเลข
นั่น
เออแล้วบ่
ละ
นี่ละนี่ละไผสีดังกว่ากันสองอาจารย์งวดนี้เนาะ
ไอ้ที่ดังก็กันตามกันเด้อเอามาเดี๋ยว
เนาะยายเนาะ
หมอลำคนละคณะ
มารับกันน่ะ
เออยายอย่าให้ติล่ะ
เจ้าแล้วดักก็
ดังทั่ว
แต่คือหลายความ
หลายๆตัวกูผู้งามกูเฮ็ดเป็นแสดงดี
เออ โอ้ผู้งาม
คณะกูมันดัง
งามก็ยายว่าซั่นอืม
งามบ่งาม ใจบ่งามผัวรักหนีจาก
เออสู่เจ้ว่าบ่ได้มีแต่กิ๊ก
ผัวเปล่าเมียใหม่ โศกว่านกับไห้บ่
ฮะ
ผัวหนีจากไห้ว่านไห้เซฟซี่ว่าผัวเขาดีผัวดีนี่ผัวน้อยผัวเปล่าเมียใหม่ แม่นบ่เขาก็เบิ่งดิเขาแสดงดิเขาก็
คือ
เออเออ
เบิ่ง
เออสู่เจ้ว่าบ่ได้เจ้ว่าดังว่าติ
นี่ เบิ่งตัว เขาก็เบิ่งทั่วประเทศเขาก็เบิ่งคณะดิเบิ่งดิเขาก็เบิ่งมันเงินขอไหลทองไหลมาเทว่าเขาก็ฝากไว้ให้เฮาตัวบัดนี้เบิ่งหลายหลายร้อยหลายพันหลายร้อยตัว
อืม ค่ะมันๆดังๆอีกเด้
มานเจมานเนี่ยบ่นี่
อเจ้ว่าค่ะ
มื้อนี้เจมันเข้ามาหาร้อยแล้วมื้ออื่นเมียก็สิ
เป็นแนวทางกดไลค์กดแชีร์
จังว่าก็เข้ามาอ
ไปคืนไปเงินน่ะ
กว่ากูสิหยัง ฮะ
ไปรับไปเงินไหนยังได้รับติ
ย่างส่วนไปบ้านได้รับต้องว่า
โอ้ยังอีกหลายเจ้าบ่ทันได้รับ
จ้าเจรับ
โอ้ ค่ะเอาฝากเป็นกำลังใจให้เจ้ว่อในเด้อ
ทำร้อยกับทำไอ้จั่วบ้านใด